เรื่องราวเริ่มต้นที่มินจุน ชายหนุ่มชาวไทยที่ย้ายไปทำงานเป็นล่ามและนักแปลอิสระที่กรุงโซล ช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดี เขาจึงต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์เดิมในย่านกังนัม ไปหาหอพักราคาถูกแถบชานเมืองอึนพยอง ซึ่งเป็นเขตที่มีบ้านเก่าๆและภูเขาเยอะ ที่พักใหม่ของเขาเป็นกึ่งบ้านเดี่ยวสองชั้นแบบเกาหลีโบราณผสมสมัยใหม่ ที่แบ่งห้องให้เช่า เจ้าของบ้านเป็นหญิงชราหน้าตาบูดบึ้งชื่อคุณนายชิน แกมีกฎแปลกๆ แค่ข้อเดียวคือ ห้ามนำเฟอร์นิเจอร์เก่าเข้าบ้าน และห้ามเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ที่มีอยู่เดิมเด็ดขาด ห้องของมินจุนอยู่ชั้นสอง ห้องกว้างขวางแก่ราคาถูกจนน่าตกใจ แต่สิ่งที่ทำให้ห้องนี้ดูแปลกประหลาดคือ ตู้เสื้อผ้าไม้โบราณขนาดใหญ่ที่ฝังติดผนัง มันทำจากไม้จันทน์ส่งกลิ่นหอมเอียนเอียนๆและมียันต์กระดาษสีเหลือง แปะอยู่ที่มุมด้านในตู้แบบซ่อนๆ คืนแรกมินจุนนอนไม่หลับ อากาศในเกาหลีช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงเริ่มหนาวเหน็บ ลมพัดกระแทกหน้าต่างกุกกัก แต่เสียงที่ทำให้เขาสะดุ้งตื่นตอนตีสามไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อก มันไม่ได้มาจากประตูหน้าห้อง แต่มาจากในตู้เสื้อผ้าที่ปลายเท้าของเขา เขาพยายามคิดว่ามันคือเสียงหนู หรือไม้ลั่นเพราะอากาศเย็น เขาพยายามใช้ชีวิตปกติ แต่ทุกคืนเวลาเดิม คือตีสามหรือยามอินชีตามเวลาโบราณ เสียงเคาะจะดังขึ้น และเริ่มมีความรุนแรงขึ้น ก๊อก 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 เหมือนคนกำลังใช้เล็บจิกและขูดเนื้อไม้จากด้านใน สิ่งที่เริ่มหลอนกว่าเสียงคือความฝัน มินจุนเริ่มฝันเห็นภาพซ้ำๆ เขาฝันว่าตัวเองเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดฮันบกสีขาวเปื้อนโคลน นั่งคุกเข่าอยู่กลางป่า ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ของคนทรงเจ้า เสียงกระดิ่งทองเหลืองดังแสบแก้วหู และความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกระดูกขาทั้งสองข้าง ถูกทุบจนแหลกละเอียด เขาตื่นมาพร้อมกับอาการปวดขาอย่างรุนแรง ทั้งที่ไม่มีรอยช้ำ เขาเริ่มไปทำงานสาย หน้าตาหมองคล้ำ จนเพื่อนร่วมงานชาวเกาหลีทักว่า นายไปโดนของอะไรมาหรือเปล่า กลิ่นตัวนายเหมือนกลิ่นธูปไหว้ศพเลย เพื่อนร่วมงานให้เขาไปหาคนทรง แต่คุณนายชินกลับดักคอเขาไว้เย็นวันหนึ่งว่า อย่าเอาคนนอกเข้าบ้าน ถ้าไม่อยากให้ชีตื่น ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจ มินจุนตัดสินใจฝ่าฝืนกฎ เขาแอบงัดแงะตู้เสื้อผ้านั้นในตอนกลางวัน เพื่อดูว่ามีกลไกอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เมื่อเขาลอบไม้อัดด้านในตู้ออก เขาพบกับช่องว่างระหว่างผนัง ในช่องว่างนั้น มีไหดินเผาเล็กๆวางอยู่ ปากไหถูกปิดผนึกด้วยผ้ายันสีแดง และมีเส้นผมดำยาวสละสลวยมัดรอบคอไห ที่น่าตกใจคือ มีรูปถ่ายเก่าขาวดำ เป็นรูปของเด็กผู้หญิงหน้าตาเศร้าหมอง นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ โดยที่ขาทั้งสองข้างของเธอ บิดเบี้ยวผิดรูป มินจุนค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตจนไปเจอตำนานท้องถิ่นเกี่ยวกับพิธีบูชาเทพเจ้างู ซึ่งเป็นเทพดูแลทรัพย์สินในบ้าน แต่ในบางตระกูลที่โลภมากจะทำพิธีด้านมืดที่เรียกว่ายอมแม พิธียอมแมคือการลักพาตัวเด็กมาขังไว้ให้อดอาหาร จนเด็กคนนั้นมีความแค้นและความหิวโหยถึงขีดสุด จากนั้นจะใช้ไม้ไผ่ที่มีคมแทงเพื่อให้วิญญาณเจ็บปวดและเกรี้ยวกราดก่อนจะสังหาร เพื่อกักขังวิญญาณไว้ใช้งาน ให้วิญญาณเด็กคอยเฝ้าทรัพย์สมบัติ หรือขโมยโชคลาภมาให้เจ้าของ มินจุนเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว หญิงชราเจ้าของบ้าน อาจไม่ใช่แค่คนปล่อยเช่า แต่เธอกำลังเลี้ยงดูบางอย่างในตู้เสื้อผ้านี้ และมินจุนคืออาหารที่เธอจัดเตรียมไว้ คืนนั้นมินจุนตัดสินใจจะย้ายออกทันทีโดยไม่รอเช้า แต่เมื่อเขาเก็บกระเป๋า ประตูห้องกลับเปิดไม่ออก ลูกบิดประตูร้อนจัดเหมือนถูกไฟลน ไฟในห้องกระพริบทีๆและดับวูบลง ความมืดปกคลุมห้องมีเพียงแสงจันทร์สลัวลอดผ่านหน้าต่าง และเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเคาะ ครืดครืดเสียงบานพับตู้เสื้อผ้าค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ มินจุนตัวแข็งทื่อ เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคลืบคลานออกมาจากตู้ ไม่ใช่การเดิน แต่เป็นการคลานด้วยมือ เพราะขาทั้งสองข้างของมันลากถูลูถูกังไปกับพื้น ร่างนั้นคือเด็กผู้หญิงในรูปถ่าย แต่ใบหน้าบิดเบี้ยว ดวงตากลวงโบ เธอคลานตรงมาที่เตียงของมินจุน พร้อมกับเสียงกระดูกที่ลั่น กรอบ แกรบ ทุกครั้งที่ขยับ เธอกระซิบข้างหูเขาเป็นภาษาเกาหลีโบราณว่า ข้าหิว ท่านป้าบอกว่าเจ้าจะมาอยู่แทนข้า วินาทีนั้นมินจุนเข้าใจแล้วว่า คุณนายชินไม่ได้เลี้ยงผีเพื่อเฝ้าบ้าน แต่คุณนายชิน ต้องการหาตัวตายตัวแทน มารับช่วงต่อคำสาปนี้ เพื่อที่วิญญาณบรรพบุรุษหรือลูกสาวของแกเอง จะได้ไปผุดไปเกิด มินจุนพยายามสวดมนต์ทุกบทที่นึกได้ แต่ร่างนั้นเริ่มปีนขึ้นมาทับบนอก น้ำหนักมหาศาลกดทับจนเขาหายใจไม่ออก กลิ่นเหม็นเน่าของซากศพคละคลุ้ง มือที่เย็นเฉียบ และเต็มไปด้วยแผลผุพอง เอื้อมมาบีบคอเขา ในวินาทีเฉียดตาย มินจุนคว้าเอาไฟแช็กที่วางอยู่หัวเตียง จุดไฟเผายันที่เขาแอบดึงออกมาจากตู้ตอนกลางวัน ไฟลุกพรูบขึ้นอย่างรวดเร็วเกินธรรมชาติ ร่างเงาดำกรีดร้องโหยหวนเสียงแหลมสูงจนกระจกหน้าต่างแตกกระจาย เพ่ง มินจุนกระโจนออกจากห้องวิ่งลงบันไดหนีตายออกมาจากบ้านหลังนั้นทำกลางเสียงหัวเราะบ้าคลั่งของคุณนายชิน ที่ดังไล่หลังมาจากห้องชั้นล่าง มินจุนหนีกลับประเทศไทยทันทีหลังจากคืนนั้น เขาป่วยเป็นไข้จับสั่นอยู่นานนับเดือน ขาข้างขวาของเขาเริ่มมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง โดยที่หมอหาสาเหตุไม่ได้ เขาต้องเดินกระเพลกไปตลอดชีวิต แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ แม้เขาจะกลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว ในบ้านของตัวเอง ทุกๆคืนตอนตีสาม เขายังได้ยินเสียง ก๊อก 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 ดังมาจากตู้เสื้อผ้าในห้องนอนของเขาอีก และเมื่อเขาตัดสินใจทิ้งตู้เสื้อผ้านั้นไปซื้อตู้ใหม่ เสียงนั้นก็ยังตามมา เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ตู้ แต่มันฝังอยู่ในขาของเขา ที่ลากถูลูถูกัง เหมือนกับเด็กคนนั้นต่างหาก สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ